เขมรสร้างเรื่องอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมขาเขมรเขมรสร้างเรื่องอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมขาล่าสุดค่ะมาสเตอร์เชฟ Cambodia โพสต์นะคะเมื่อสองวันที่แล้วนะคะขายผ้ากันเปื้อนมาสเตอร์เชฟลดราคาอย่างเป็นทางการพี่น้องคนไหนนะคะไม่ชอบทำอาหารมาก่อนใส่ผ้ากันเปื้อนมาสเตอร์เชฟเนี่ยจะรัก การทำอาหารตั้งแต่เช้ายันหัวค่ำยันสว่างไม่เชื่อก็ลองซื้อมาคนละหนึ่งผืนกันได้เลย คุณผู้ชมคะล่าสุดมาสเตอร์เชฟ Cambodia ค่ะโพสต์แบบนี้ขายผ้ากันเปื้อนมาสเตอร์เชฟซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผ้ากันเปื้อนมาสเตอร์เชฟน่าจะเป็นเอกลักษณ์นะคะของมาสเตอร์เชฟซึ่งมาสเตอร์เชฟมีทั่วโลกค่ะแต่ล่าสุดมาสเตอร์เชฟไปอยู่ที่กัมพูชาไงขายผ้ากันเปื้อนกันแบบนี้ นะคะชาวเน็ตรวมไปถึงคนกัมพูชาแห่แชร์กันเยอะเลยทีเดียวค่ะนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ยักษ์ใหญ่เลยหลังจากที่โพสต์แล้วก็มีข้อความนะคะเขียนว่าชุดผ้ากันเปื้อนค่ะมาสเตอร์เชฟรุ่น Limited Edition ราคา สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะไม่รวมค่าจัดส่งนะคะผ้ากันเปื้อนมาสเตอร์เชฟเนี่ยพร้อมโลโก้มาสเตอร์เชฟแล้วก็เป็นชื่อของลูกค้าสามารถที่จะสลักชื่อลงไปได้ด้วยนะคะรวมไปถึงการมีใบรับรองการปฏิเสธการซื้ออย่างเป็นทางการนะคะจากทีม ฮัน ซี บี เอส นะคะ รวมไปถึงกล่อง มาสเตอร์เชฟ Premium อย่างเป็นทางการค่ะแล้วก็ลายเซ็นของคณะกรรมการ สามารถขายได้ไหม ในมุมมองของทุกคนคิดว่าผ้ากันเปื้อนมาสเตอร์เชฟสามารถขายได้ไหม ล่าสุดประเทศแห่งนี้ นะคะอย่าง Cambodia เอาไปขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะมีคอมเมนต์เกิดขึ้นมามากมาย ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย นะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะจริงๆมันคือ licensee นะคะของประเทศแต่ก็มีใครอีกหลายๆคนที่เห็นด้วยเป็นอย่างมากค่ะล่าสุดมีคนกดใจไปเป็นหมื่นนะคะกดแชร์กดแชร์กันไปเป็นพัน นะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมี ผ้ากันเปื้อนที่เป็น fan edition ที่เตรียมไว้สำหรับทุกๆคนอีกด้วยเป็นผ้ากันเปื้อนสีดำนะคะก็คือขายทั้งสีขาวและก็ขายทั้งสีดำด้วยเป็น fan edition นะคะใครที่อยากได้ นะคะสามารถซื้อได้นะ ใครที่อยากได้นะคะหลายๆคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งนี้ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า รายการมาสเตอร์เชฟเนาะเป็นรายการดังค่ะที่ขายลิขสิทธิ์นะคะให้กับเอ่อหลายๆบริษัทค่ะในทั่วทั่วโลกนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือขายลิขสิทธิ์ให้กับกัมพูชาไปโดยผู้ที่ถือลิขสิทธิ์นะคะก็คือ ซี ที เอ็น นะคะเราไม่แน่ใจว่าในแง่ของ การ ถือลิขสิทธิ์เนี่ยสามารถที่จะขายผ้ากันเปื้อนได้ไหม แต่สำหรับเราในมุมมองของคนที่ดูมาสเตอร์เชฟประเทศไทย มองว่าสิ่งนี้มันเป็น เอกลักษณ์และมันคือ iconic ของรายการที่ไว้ใช้ ในแง่ของการที่ว่าถ้าหมุนรายการจบไปอ่ะคนที่เป็นเชฟอ่ะก็ไปใช้ต่อยอดในธุรกิจอาหารของตัวเอง แต่ว่า Cambodia ค่ะ ได้เอามาขายรวมไปถึง มีการให้ certificate ด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึง Mystery Box ของของเขาด้วยมีทั้งกล่องมีทั้งใบรับรองนะคะแล้วก็มีลายเซ็นจากคณะกรรมการอีกด้วยเพื่อเป็นการ สร้างรายได้เหรอมั้งเนาะก็เป็นมุมมองอาจจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับบริษัทแต่แต่สำหรับคนไทยหลายๆคนเราว่าน่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในมุมมองทุกคนคิดว่าเรื่องนี้สามารถขายได้ไหมหรือไม่สามารถขายได้ยังไงก็มาพิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแต่ในมุมมองของคนกัมพูชาหลายๆคนค่ะบอกว่าไม่ควรขายเพราะว่า สิ่งนี้มันคือเป็นลิขสิทธิ์ของเขา นะคะหลายๆคนก็บอกว่าอยากได้อยากได้ นะคะบางคนก็บอกว่าออเดอร์ไปแล้ว นะคะส่วนใหญ่ก็เห็นไปเห็นด้วยไปในทางที่ค่อนข้างดี นะคะหรือว่าประเทศนี้เป็นประเทศแห่งการเคลมจริงๆนะคะแล้วก็วัฒนธรรมของการที่ตัวเองมี เอ่อมีลิขสิทธิ์อยู่ นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีหรออันนี้คือต้องเป็นเรื่องที่ต้องมานั่งมานั่งคิดกันในอนาคตแต่ว่าอย่างไรก็ตามแหละคนไทยให้เกียรติมากนะมาสเตอร์เชฟประเทศไทยถือว่าเป็นรายการที่เป็นรายการระดับโลกนะคะที่คนไทยเอามาทำแล้วก็ไม่ได้ทำให้เสียหายนะคะแต่ว่าวันนี้เกิดขึ้นแล้วค่ะ กับประเทศแห่งนี้ Miss MasterChef นะคะ Cambodia สร้างตำนานอีกแล้วครับท่าน